ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายผู้ชมรายการส่องธรรมทางช่องห้า หลวงพ่อพระมหาจำนง จนธรรมโม เจ้าวาดวัดตาลเจ็ดยอดผู้ที่ได้สร้างท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ซึ่งขณะนี้หลวงพ่อก็ได้มาพัฒนาที่วัดตาลเจ็ดยอดนี้ก็ น่าจะประมาณสิบสองปีแล้วญาติโยมตั้งแต่ปีสี่เจ็ด เมื่อหลวงพ่อมาพัฒนาตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนหลวงพ่อก็ แทบจะคิดว่าจะเป็นไปได้อย่างไรจะพัฒนาบ้านเกิดได้อย่างไรเพราะว่าเหมือนกับ สิ่งใหญ่ๆเรามองแล้วลำบากมากแต่เมื่อเรามีสตินะใช้หลักในทางพุทธศาสนามีความ เชื่อมั่นก็เรียกว่ามีศรัทธาใน ในคุณพระรัตนตรัยนะหลวงพ่อก็ได้ มาตรงนี้แล้วก็ได้ สวดมนต์ไหว้พระ มาชักชวนญาติโยมที่อยู่ใน บริเวณนะวัดตาลเจ็ดยอดแล้วก็กลับไป ชักชวนญาติโยมมา มาช่วยกันนะญาติโยม ค่อยๆทำมาก็สำเร็จฉะนั้นตรงนี้หลวงพ่อก็ต้องขออนุโมทนาญาติโยมก็คือวัดตาลเจ็ดยอดนี้เอง ที่ญาติโยมได้มาไหว้หลวงปู่โต หลวงพ่อเงินนะซึ่งหลวงพ่อก็จะมีหลวงปู่ทวดนะจะขึ้นแท่น ในวันที่หกสิงหา ฉะนั้นก็ได้ขอกล่าวเชิญชวนญาติโยมที่จะ มาร่วมบุญกัน เรานึกถึงตรงนี้แล้วเนี่ยบางครั้งหลวงพ่อยังคิดว่าเราหลวงพ่อมาสร้างวัดตาลเจ็ดยอดตรงนี้เนี่ย ยังคิดว่ายังน้อยเกินไปนะที่เรายังตอบแทนคุณ คุณแผ่นดินคุณศาสนาที่พระพุทธเจ้าได้ มอบไว้ให้กับพระภิกษุสงฆ์ว่าพุทธศาสนาเราเนี่ยจะอยู่ได้ก็เพราะบริษัททั้งสี่ก็คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา แต่ตอนนี้ภิกษุณีไม่มีแล้วหมดแล้วนะก็เหลือแต่ภิกษุแล้วก็อุบาสกอุบาสิกาแต่ถ้าเรามัวกันมาทะเลาะกันอยู่นะไม่ช่วยกันทนุบำรุงนะพระสงฆ์ก็ไปอีกทางหนึ่งญาติโยมก็ไปอีกทางหนึ่ง ก็เหมือนพ่อ พ่อแม่ที่ทะเลาะกันนะเหมือนเหมือนแพเหมือน พายเหมือนทอที่หักนะฉะนั้นหลวงพ่อก็ขอฝากธรรมะ ไว้ ในรายการช่องห้านี้ว่าญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายนะวัดตาลเจ็ดยอดก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างด้วยกัน ไม่ว่าจะ หลวงพ่อจะได้สร้างหลวงปู่ทวดอีกหนึ่งองค์นะปีนี้ก็จะพยายาม ให้ช่างเนี่ย ติดตั้งให้สำเร็จในวันที่หกสิงหานี้ก็ขอเชิญญาติโยมได้มาร่วมกันเชิญหลวงปู่ทวดขึ้นแท่นแล้วก็วันที่แปดสิงหาหลวงพ่อก็มีหลวงพ่อพุทธโสธรอีกองค์หนึ่งนะญาติโยมจะมาร่วมกันเททองหล่อทองก็ช่วงประมาณ สี่ห้า โมงเช้าของวันที่แปด และในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาญาติโยมจะมาถือศีลปฏิบัติธรรม ในเทศกาลเข้าพรรษาในปีนี้หลวงพ่อก็ขออนุโมทนา บุญกุศลญาติโยมทั้งหลายที่ได้มาช่วยหลวงพ่อสร้างวัดตาลเจ็ดยอดนี้ให้มั่นคงและถาวรหลวงพ่อคิดว่าวัดตาลเจ็ดยอดนี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ญาติโยมจะได้มาไหว้พระขอพรหลวงหลวงปู่โตแล้วญาติโยมก็สามารถที่จะมาประพฤติปฏิบัติธรรม ได้น้อมนำเอาธรรมะไปไว้ในจิตใจ กายจะได้เป็นคนไม่ประมาทนะในการสร้างชีวิตนะให้มีคุณค่าในการที่เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพุทธศาสนาสุดท้ายนี้หลวงพ่อก็ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมผู้ชมรายการทางช่องห้าจงมีแต่ความสุขความเจริญขอความเจ็บอย่ารู้ได้ขอความไข้อย่ารู้มีจงเป็นผู้มีดวงตาผ่องใสมีดวงใจอันเบิกบานขอให้พบดวงแก้วคือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทุกภพทุกชาติขอให้คลาดแคล้วจากหมู่มารปรารถนามรรคผลนิพพานก็จะได้ช้านานจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร
คุณผู้ชมท่านพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทุกท่านคะ ถ้าพอมีเวลาว่างเว้นจากการทำงานไม่ได้ไปไหนในวันเสาร์ที่ หก และในวันจันทร์ที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ ก็ขอเชิญทุกๆท่านได้มาร่วมกันหล่อหลอมสิ่งดีงาม มาร่วมกันสร้างถาวรวัตถุ ในการได้มาร่วมกันยกชิ้นส่วนช่วงหน้าตักหลวงปู่ทวด มาร่วมกันหล่อพระพุทธโสธร เพื่อได้ให้ลูกหลานเราได้มากราบมาไหว้ขอพรกัน อีกทั้งยังเป็นการจรรโลงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาอีกด้วยนะคะ